สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูครับผม สิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดตนะฮะ ก็ ก็โอ้โห เกินคาดเลยนะผม เกินคาดมากๆด้วยนะ ก็จะเป็น Iconic Moment ของบาร์เซโลนานะครับผม โอ้โห คือมาบ่อยมากอะ มาบ่อย มาบ่อยมาก หรือเปล่าวะ แต่ก็เคยมาแล้วอะนะผม คิดไม่ถึงว่าจะเป็นบาร์ซ่าเหมือนกันนะ <laughs> คิดไม่ถึงเลยอันนี้จริงๆนะผม โอ้โห เป็นบาร์ซ่าผมเป็นอินิสต้าฮะ อินิสต้า ชาบี แล้วก็ปูโย นะครับผม เป็นเวอร์ชันเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่ก็ได้นะผมมา แล้วก็ Player of the Week ของ Worldwide นะผม อันนี้ก็ อ่า ตามนี้เลยนะผม ตามนี้เลยมี เอ็มบัปเป้นะผม นำทัพโดย เอ็มบัปเป้นะฮะ แต่ว่าเปิดไหมเปิดแน่ๆ <laughs> นะผมก็มีแค่นี้จริงๆนะทีนี้ มีสองอย่างที่อัปเดตเข้ามานะฮะ ค่อนข้างน้อยนะครับผม มี Player of the Week ของ Worldwide นะผม แล้วก็ Iconic Moment ของบาร์ซ่านะฮะ แหม ถ้าเป็นมาดริดหรือ เอซีมิลานเนี่ย เติมยับแน่นอน <laughs> แต่เป็นบาร์ซ่าไง ก็ ก็นักเตะก็ยังไม่เท่าไหร่นะ นักเตะก็ยังไม่เท่าไหร่นะผมเพราะว่าเอาเบลล่าโยนครับหมดแล้วช่วงนั้นใช่ปะ <laughs> เอาเบลล่าโยนครับหมดแล้ว อันนี้เน้นกองหลังกับกองกลางว่ะนะผมสำหรับรอบนี้นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครจะเปิดก็จัดไปฮะ แฟนบาร์ซ่าไม่ควรพลาดนะผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go เดี๋ยวนะผม แล้วก็จะมี Matchday ที่มาพรุ่งนี้ด้วยนะผม นะ Matchday ของ Matchday หนึ่งของรอบสองนะครับผมนะ Matchday หนึ่งของรอบสองที่จะมาพรุ่งนี้นะฮะ อันนี้ก็ eFootball Point ยับยับนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ บ๊ายบาย ไปละ let's go.